ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ
อธิษฐานเผื่ออ่าคุณรันจวนคุณอดุลด้วย
ก็ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องก่อนที่เราจะคุยกันหรือแบ่งปันเรื่องอื่นก็ขอพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อครอบครัวของพี่อดุลด้วยครับขอบคุณครับฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาครอบครัวพี่อดุล
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ให้เกิดความรักและสันติสุขที่มาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเยียวยารักษาสิ่งที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขอพระองค์ทรงโปรด
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่เขาที่จะได้กลับใจใหม่หันมา เชื่อพระองค์ให้ถึงที่สุดด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดหนุนจิตชูใจให้เกิดผลในครอบครัวและชีวิตของเขาขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนาม องค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าก็
ฮาเลลูยา
ก็ขอบคุณพระเจ้าก็อยากหนุนใจพี่อดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับคือผมเองก็แต่ก่อนผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับสำหรับท่านชายก็ผมว่ามัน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 ไม่มีใครเหนือใครหรอกครับ ผมเองผมก็ว่าผมผมก็ไม่ยอมใครเหมือนกันเรื่องกินเรื่องดื่มนี่ยังยังก็ยัง <coughs> อย่างพี่สุพันธ์พี่สุพันธ์ก็ว่าแกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็อยากหนุนใจว่าคือเรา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  พี่น้องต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 ้อง ต้องยอมรับว่าเราอ่อนแอ ถ้าเรายอมรับว่าเราอ่อนแอแล้ว เราอยากให้ชีวิตและครอบครัวเราเป็นสุขจริงๆเลยพี่น้องเราเรา เรามาคุยกันกับ กับอย่างผมเองคุยกันตลอดเลยกับป้าออนบางทีบางทีก็มีปากเสียงกันก็ ตอนมาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆผมเคยหนุนใจว่า เชื่อพระเจ้าใหม่ๆปีแรกเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย คือผมแต่แต่ผมไม่เคยขาดโบสถ์นะ แต่ผมมาโบสถ์อย่างนี้คือเวลากลับไปปุ๊บผมจะไปอยู่ไปสังสรรค์อยู่กับเพื่อนฝูงอีกหลายหลายกลุ่ม ผมว่ามันมีพวกผมชอบอีกกลุ่มพวกขี้เมาเหล้าเมายาผมชอบมากไอ้พวกที่พูดจาดีๆพูดอื่นพูดดีเกินผมผมไม่อยากคบ ผมชอบพูดจาแบบโผงผางพูดจาแบบ แบบบ้านๆนะง่ายๆชอบคบคนกลุ่มนี้แล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มนี้ก็จะกินจะดื่มจนผมติดนิสัยมาจนเท่าทุกวันแต่ขอบคุณพระเจ้าผมมารู้จักพระเจ้าก็ค่อยๆผ่อนคลายมันค่อยๆเริ่มจะ เริ่มอยากจะพูดดีขึ้น <laughs> พูดจามีสัมมาคารวะมากยิ่งขึ้นนะครับคือก็มาอ่านพระคำ เข้าใจพระคำเราก็เริ่มคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้พี่น้องเราเป็นลูกพระเจ้า เราจะไปทำอย่างแบบว่าอย่างคือเข้าใจว่ามาร คนอธรรมกับคน
เนื้อเพลง
คนอธรรมกับคนชอบธรรมพี่น้องมันมันมันต้องมันต้องแยกกันให้ออก เรา เราอยากจะเลิกเราถ้าเราไปคุกคีกับเขามันเลิกไม่ได้
เราเปิด เราเปิด เราจะเสพตัวนี้เขาไม่กินเนื้อเพลง
อย่างสีขาวสีดำพี่น้องอย่างมันมันจะมาอยู่รวมกันจริงๆแล้วมันถ้าเป็นเป็นแบบอีกจะมองอีกมุมมันก็อยู่ร่วมกันได้แต่ผมเห็นว่าจะ
มันอ่านว่าอะไร
ถ้าสีขาวแล้วมันเปื้อนแล้วมันซักยาก
เนี่ย
เพราะฉะนั้นผมเองคือผมตัดสินใจผมเลิกเลยไม่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งเลย
มา save ตัวเนี้ย save ตัวเนี้ยให้มันโหลดที่นู่น
คือทีแรกตอนที่เลิกใหม่ๆปุ๊บนี่เพื่อนฝูงเนี่ยบอกโอ้ย มันจะมาแบบคือสารพัดที่เขาจะว่านั่นแหละมันตามภาษาเนื้อหนังเนาะเพราะฉะนั้นบางเราเราไม่ต้องสนใจเราอยู่บ้านเราอ่านพระคำทุกวันทุกวันผมก็สนใจเรื่องพระคำมากขึ้นอ่านแล้วก็ฟัง
เนี่ยนะ
พี่น้อง คือก็อย่าหนุนใจเนาะ คำพูดของชาวบ้านมันไม่เท่าคำข้าวของเรากินอยู่เรากินแล้วมีแรง
ในพี ดีเอฟ ใน พี ดี เอฟ
เป็นภาษาบ้านเฮาว่าคำบอกของชาวบ้านมันคือคำต่อคำเขาเขากินอยู่หรอก
มองไม่เห็นนะ
คำเขาที่เขากินอยู่มันมีแห้งกว่า
อ่าตัวนี้ไปใส่ที่
คำที่ชาวบ้านเขาให้ที่บอกเฮาน่ะ เขาบ่ได้มีส่วนมายุ่งอิหยังกับเฮาเฮากินเองเฮาเฮ็ดเอง
ตรงนี้ใช่ไหม
แต่ส่วนมากคนเฮามันสิแคกันน่ะนะมันสิอยากย่านชาวบ้านว่าย่านขายขี้หน้า
ต้องหาคำว่าให้ให้ค่าไทเดอร์สิ
จริงๆแล้วทุกวันผมอยู่บ้านไม่ไม่คุยกับใครกระทั่งคุยสองคนก็พอแล้ว แค่เราทำงานแต่ละวันมันก็เหนื่อยพอแล้ว
ขึ้นที่นี่ไหม
เพราะฉะนั้นสังคมมัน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 
ให้ค่าไทเดอร์
คือมนุษย์เรามันเป็นสังคมมนุษย์พี่น้องเราก็ต้องคบแต่ว่าเราต้องเลือกคบจุดปัจจุบันเราต้องเลือกคบ
search หาก็ได้
ขอบคุณพระเจ้าก็อยากจะคือ คือเราก็ต้องพูดตามประสบการณ์เนาะพี่เนาะ ก็หนุนใจพี่น้องอย่างเรามาโบสถ์นี่ก็ได้ข้อคิดหลายอย่าง ได้ฟังพระคำ แล้วก็ เราอย่างอย่างน้อยนี่อย่างที่จริงผมออกมาคุยกันกับพี่น้องนี่ผมโอ้ยไม่อยากจะพูดไม่อยากจะจะจะออกมาหรอกจริงๆพี่น้องแต่แต่เรามาอยู่ใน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 สถานการณ์แบบนี้เราจริงแล้วเรามีประสบการณ์เราก็ต้องแบ่งปันต้องพูดต้องคุย ถ้าออกมาคุยเรื่องดีๆไม่อยากออกมาคุยหรอกพี่น้องแต่ถ้าจับไมค์ร้องคาราโอเกะโอ้ยแย่งไมค์กันทันทีเลยเป็นผมสมัยก่อนนะ แต่ถ้ามาพูดเรื่องดีๆอย่างงี้โอ้ยออกมาตื่นเต้นมันคิดไปสารพัดพี่น้องจริงๆแล้วก็เรามาก็อยากจะหนุนใจว่าเรามาหนุนใจแล้วก็เรามาโบสถ์นมัสการพระเจ้า
ใช่ไหมมันคือตัวนี้ใช่ไหม
เพราะเรามีพระเจ้าเดียวพี่น้องเราไม่มีสิ่งอื่นพระเจ้าอื่นที่มามาเกี่ยวข้องกับเรา
อ่าใช่
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าก็ มาเชื่อพระเจ้าพี่น้อง
ไอตัวที่อาจารย์มาทำอ่ะ
แต่ก่อนทุกวันพระพรหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลย
ไอ้นี้ไอ้นี้มีภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่ามันไล่หน้าเกิน
คือผมเองก็อยากอวดพระเจ้าของผมเหมือนกันเนาะ พระเจ้าของเรานั่นแหละ
มันคือตัวนี้
คือมันก็ได้เติมพระเจ้าก็เติมเต็มให้เรื่อยแต่เพิ่นไม่ให้ไม่ให้บึ้มทีเดียวหรอกพี่น้อง อย่างทุกวันผมกรีดยางผมก็เออก็ค่อยได้ก็ราคายางก็ดีขึ้น ขอบคุณพระเจ้า ก็อยากหนุนใจผู้ที่ ก็หนุนใจหนุนใจพี่อดุลครอบครัวพี่อดุลก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เรา
เอาตัวไหนก็ได้ คือคือถ้าเกิดอันนั้นเราก็ขึ้นตัวนี้
คือ เราเราเราทำเองด้วยกำลังเราไม่ได้หรอกพี่แต่เราเรา
ก็ หรือ เอาตัวนี้
เราสามารถเราอธิษฐานทูลขอกับพระองค์ได้
เปิดตัวนี้ไว้หลายๆแทน
ฮาเลลูยา
ตัวนี้
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
เป็นเกม
คุณพ่อมีอะไรจะแบ่งปันไหมครับเชิญเชิญครับ ขอบคุณพระเจ้า
มันเป็นเพลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ่า อ่าขอบคุณพระเจ้า เออ โอ้สมัยตะกี้ลำบาก เออแต่พระท่านเชื่อพระเจ้า เออสมัยก่อน มีแต่เป็นล่ำเลี้ยงผีฟ้าผีแผงสมัยนั้น เออ โอ้ยไปวัด สมัยยี่สิบกว่าปีผ่านมา ตาเคยไปถึงมาแล้ว พอตาได้มาอยู่กับพระเจ้า โอ้ยสบายดีเอออันไหนก็ ดีเหมือนเพราะว่า ตอนมานอนเมื่อคืน เออสมัยตาวันเสียพระเจ้าบูชาดอกไม้มันตกขวมหัวเป็นบาเป็นหยังไปแต่เดินแต่เลย พ่อมาเสียพระเจ้าแล้วบ่มีหยังมาไก่ได้ครับมิแต่อธิษฐานขับออกไป นี่ล่ะตาได้เสียพระเจ้ามายี่สิบกว่าปี เออ นี่ล่ะตาได้เสียพระเจ้าเออเฮาอย่าไปอื่นเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างหมู่เฮาขึ้นมา หมู่เฮาเป็นลูกของพระเจ้านี่ล่ะถ้า มีคนเป็นเป็นของที่บดีเขาว่าแอบแฝงแอบหยังสิเข้าไปอธิษฐานให้เขาโลดอธิษฐานขับออกไปเลยเออบ่ต้องไปกลัวมันหรอกเออพวกมารพระทราบพระเจ้า ขับออกไปได้ นี่ล่ะ ผมได้ไป ก็ผมจะได้รักษาคนเสมอนี่ปัวคนไปใส่สมุนไพร ผมนอนอยู่ ฝันว่าเพิ่นมาใส่ชุดขาวยืนควงผมจังสิให้นำสมุนไพรของท่านรักษาโรคคนนะ ต่อไป จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะผมหูเมียขึ้นผมลุกอธิษฐานทันทีเลยสมัยนั้นเดี๋ยวนี้ผมก็จังได้ เห็นตัวอย่างที่ดีขึ้นมานี่ล่ะเออคันถ้า ผู้ใดที่ของบดีมากเขาแอบแฝงอธิษฐานขับออกโลด ผมจะบอกแน่เออผมว่าผมได้เห็นมาแล้วนี่ล่ะคนเฮาเสียพระเจ้าครอบครัวผมบ่แต่ลูกแต่หลานผมเสียพระเจ้าหมด เท่าทุกมื้อนี่เพราะว่าลูกชายผมเข้าโรงเรียนพอมาอยู่กับพระเจ้าซะดีกว่าว่าซั่น พอก็เลยมาเห็นตัวนี้ก็เลยดีใจของพระเจ้านี่ล่ะ พระเจ้าอยู่เบื้องบนเป็นผู้สร้างขึ้นมาแต่ก่อนน้ำท่วมฟ้าปลากินดาวบ่มีอย่างเลยพระเจ้าปลูกต้นไม้เจ็ดต้นในสวนอาดัมของพระเจ้า บอกให้สิหาหยังมารักษาบ่ได้พระเจ้าจะได้ปั้นเอาดินขึ้นมาปั้นอาดามกับเอวานี่เออปั้นขึ้นแล้ว ให้รักษาสวนเอเดนต้นเจ็ดต้นนี่ให้กินได้หกต้นต้นที่เจ็ดบ่ต้องกินเออเพราะว่าพอดีเห็นพญามารงูใหญ่มากถ้าเจ้ากินต้นที่เจ็ดเจ้าสิงามคือพระเจ้า เมื่อเฮาก็จะสวยจะงามเหมือนลากินฟ้าเปียใจคือในพระคัมภีร์ว่านะนี่ล่ะพระเจ้ารักษาหมู่เฮาได้แน่นอนเออไปใส่ผมก็เป็นไผที่ว่านี่ผมก็บ่เสียผมอยู่กับพระเจ้าแล้วทุกวันนี้จนว่าผมได้ไปล่ำไปล่ำหยังมีอาจารย์ผู้ขันศรีสะเกษปังกูสำโรงทาบเมืองสุรินทร์ เออพากันไปฟ้อนปล่อยข่าวประเสริฐของพระเจ้าสมัยนั้น อาจารย์น้องอาจารย์สนใจอยู่ขุนหารชื่อคู่จุนมาอยู่กับผมพากันไปฟ้อนปล่อยข่าวประเสริฐของพระเจ้าเออ พอฟ้อนไปแล้ว
เพลง คือเพลงมีจักเพลง
เพิ่นว่า ไปเมื่อไรเขาบ่ทันเชื่อพระเจ้าเฮาก็ไปพูดไปอธิษฐานให้เขาได้รู้กับพระเจ้านี่ล่ะจนว่าได้ฮอดโคราชเออไปอยู่อาทิตย์หนึ่งไป อธิษฐานกับพระเจ้านี่ล่ะเฮาไปใส่เฮาบ่ต้องเรื่องพระเจ้าก่อนที่ออกเดินทางก็ต้องอธิษฐานกับพระเจ้าซะก่อนเออให้พระเจ้ารักษาเฮาเพราะว่าเฮาเป็นลูกของพระเจ้านี่ล่ะผมจะได้ไปร้องเพลงของพระเจ้าอ้าวจังซั่นผมสิอธิษฐานเพื่อหัวหน้าดุลให้ท่าน
อาเมนฮาเลลูยา
รักษาความที่บ่ดีไว้
อาเมนขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาเราบุญบาปพี่น้องสารภาพบาปให้กับพระองค์
ตาครอบครัวที่ดุลให้
ขอพระองค์ทรงปกป้องครอบครัวหัวหน้าดุลทุกท่านให้สบาย
มีความสุขและมีสันติสุขที่
ในการจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าขับสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายของท่านขอพระเจ้าอยู่เบื้องบนทรงมาดูแลท่านขอให้เป็นบุตรของพระองค์ต่อไปขอพระเจ้าจงดูแลรักษาเป็นอย่างดีขอพระเจ้าจงให้มีสันติสุขกับพระองค์มากยิ่งขึ้นให้หัวหน้าดุลได้เป็นสันติสุขกับพระองค์เป็นบุตรของพระองค์ต่อไปขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เจ้า อาเม
อาเม
นฮาเลลูยา
นอาเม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 นขอบคุณพระเจ้าอ่า อ่ะที่ร้องเพลงของพระเจ้านี่ก็เพลง
อาเมน
พระเยซู
โต
เราลองรักพระองค์ พระเจ้าเราเป็นราชา สถิตที่นี้ทั้งกลางพวกเรา เรารักพระองค์นมัสการนมัสการเป็นวิญญาณพระองค์ นมัสการเป็นวิญญาณพระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี้
ฮาเลลูยา
พระเยซูเป็นผู้ประเสริฐกันมาบังเกิดและเป็นมนุษย์ธรรมดา อยู่บนสวรรค์วิมานนั้นลงมามาอยู่เพียงฟ้ามาตายแทนเรา ขอให้องค์พระเยซู หลังพวกเรามนุษย์ทุกคนขอให้ เกตวิญญาณก็ให้พบพระสวรรค์เพียงบนอาเมนอาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
นี่ล่ะเฮาไปใส่เฮาบ่ต้องปาพระเจ้าครับอธิษฐานกับพระเจ้าให้แน่นอนเลย
อาเมนฮาเลลูยา
เออพระเจ้านี่รักษาเฮาได้แน่นอนนี่ล่ะเป็นหยังที่มาเฮ็ดเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกครับสมัยแต่ก่อนพวกเพื่อนสีฟ้าสีแดง
เทศ
โอ้ยเรียนเจริญไปเลยสมัยแต่กี้ครับอ้าวขอขอบคุณพระเจ้าครับ
ฮาเลลูยา มีอีกไหมครับ พระพร ฮะ <laughs> งั้นก็ต่อไปก็ ก็ต่อไปก็ไปงานนมัสการฮาเลลูยา ยืนอยู่อยู่ตรงนั้นแหละ ยืนหน่อย
ฮาเลลูยาพี่น้องเรายืนขึ้นอธิษฐานเพื่อการนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเวลานี้ขอให้เราได้ มีเรี่ยวแรงมีกำลังให้พระเจ้าเป็นผู้เสริมเติมเต็มพลังกำลังในชีวิตของเราพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันพี่ฟุกมาช่วยกันนะครับพาน้องพลอยพา พี่น้องเราทุกคน มีส่วนในการ ช่วยร้องช่วย นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยาพระเจ้าพระบิดาของพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะอยู่ ช่วยเราทั้งหลายสถิตกับเราทุกคนพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องทุกคนที่จะได้พบพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนที่นี่ฮาเลลูยาพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา พี่น้องอธิษฐานเผื่อทั้งนักดนตรีนักร้องแล้วก็เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆเราจะได้สรรเสริญพระเจ้าอย่าง เป็น ที่ เรียกว่า ขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เปิดเลย
อย่าบังกันดิ